สวัสดีครับท่านผู้ชมสบายดีพ่อแม่พี่น้องชูผู้ชูคนเนาะ คลิปนี้ก็มาพ้อกับบ่าวพันธ์อีกคือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมาติดตามกระแส ที่คนลาวเอาทองไปขายเนาะพี่น้อง เผอิญว่าบ่าวพันธ์นี่ก็ มักสงสัยเนาะพี่น้องมักสงสัยเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นคนมักแบบ มักสงสัยแล้วก็มักเอาหยิบยื่นอีหยังมาแบบวิเคราะห์ด้วยตัวเองแบบวิเคราะห์แบบเด่นๆอีหยังประมาณนี้ คลิปนี้ว่าพันก็สงสัยอยู่สองอย่างเนาะเหตุการณ์นี้ ก็คือ หนึ่งก่อนหน้านั้นเขาเจ้าสิมีแจ้งการอีหยังบางอย่างออกมาเนาะพี่น้องพี่น้องก็ลองไปหาเบิ่งกันเอาเองว่าแจ้งการอีหยัง ที่เขาเจ้าสั่งกันนะ สอง ก็คือ อีกบ่กี่มื้อ อยู่ประเทศลาวนี่ ก็สิ เปิดเทอมเนาะหรือว่าเปิด การเรียนการสอน เปิดโรงเรียนนั่นแหละพี่น้องนี่แหละพี่น้อง สาเหตุ เป็นแรงจูงใจเฮ็ดให้พี่น้องคนลาวแห่เอาทองมาขายในครั้งนี้ ก็คือบัดนี้ บ่าวพันธุ์ก็บ่อยากให้สังคมนี่ ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเจ้าแบบเสียหายๆอย่างมากมายเนาะที่พี่น้องเขาจะเอาทองมาขายบ่าวพันธุ์มองว่า เขาอาจสิเป็นผู้เสียสละ ในครั้งนี้ก็อาจสิเป็นได้ เพื่อเฮ็ดให้เศรษฐกิจในประเทศลาว ฟื้นตัวได้ บ่าวพันธุ์มองแบบนี้ก็สิแบบต่างคนอื่นเนาะก็แล้วแต่ไผสิมองในมุมมองของไผของมันเนาะพี่น้อง ผิดถูกกะเฮาก็มาแลกเปลี่ยน ความคิดความเห็นกันได้ บ่าวพันธุ์ก็ บ่ได้มั่นใจตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตัวเองคิดแบบนั้นเว้าไปแบบนั้นว่ามันสิถูกหรือมันสิผิด ก็คือเฮาก็มีการแลกเปลี่ยนกันแนวคิดความคิดเห็น ก็ลองมาสงสัยนำกันว่าซั่นซะ วันนี้ว่าเข้าเรื่องได้เนาะพี่น้องก็คือ สาเหตุหนึ่งอันดับแรกก็คือมันมีการ มีแม่ค้าออนลงออนไลน์หยังประมาณนี้แหละออกมาประกาศว่า เงินลงทองลงอิหยังประมาณนี้แหละครับประกาศลงในสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นี่แหละพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้คนลาวบางคนนี่ คนลาวบางคนที่เขาเจ้ามีทองนี่ก็บ่ได้มีหลายดอกพี่น้องก็บ่แม่นนักเก็งกำไรดอกเท่าที่บ่าวพันธุ์เบิ่งก็ได้คันนักเก็งกำไรนี่สิบ่เฮ็ดแนวนี้ ก็คือชาวบ้านตาสีตาสานี่แหละพี่น้องก็ก่อนหน้านั้นเฮาก็ฮู้อยู่เนาะว่า ราคาทองหรือว่าราคาคำอยู่ในประเทศลาวน่ะมันขึ้นเนาะมันขึ้นมันแพงบาทนึง สิบแปด สิบเก้าหรือสามสิบล้านกีบนี่เขาเจ้าก็แห่กันไปซื้อบางคนมีเงิน ช่วงนั้นก็คือฟ้าวไปซื้อเก็บไว้ว่าซั่นซะย้านมันแพงไปกว่านั้นเดี๋ยวสิซื้อบ่ได้อิหยังประมาณนั้นแหละ บัดนี้มันก็เลยมีคนมาปล่อยข่าวลืออีกว่าเงินลงทองลงเด้บัดนี้ ไผมีเงินมีทองฟ้าวเอาไปขายว่าซั่นมีทองเอาฟ้าวเอาไปขายบัดนี้ เป็นหยังคนลาวกลุ่มนี้เขาคือฝ่าเอาทองมาขาย คือบ่าวพันว่า อีกบ่กี่มื้ออีกบ่กี่เดือนวันที่หนึ่งเดือนเก้านี่ก็สิเปิดการเรียนการสอนหรือว่าโรงเรียนเปิดเทอมนั่นแหละพี่น้องก็นี่แหละพี่น้อง ผู้ปกครองหลายคนนี่ก็สิมีค่าใช้จ่ายเนาะซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ลูกหลาน บาดนี้ถ้าเฮาเก็บไว้รอถ้าไปขายไกลๆลูกสิเปิดเทอมเขามีปล่อยข่าวลือกันเด้ว่าทองนี่มันสิลงตาสีตาสาชาวบ้านทั่วไปนี่ก็เออ ผู้นั้นก็เว้าว่าทองสิลงฮอดบาทเท่านั้นฮอดบาทเท่านี้สิบห้าล้านสิบหกล้านหรือว่าห้าหกล้านก็ว่าไปว่ากันไปต่างๆนานาก็คือเอาเขาว่ามันสิลงอยู่เรื่อยๆอิหยังประมาณนี้ก็ฟ้าวไปขายบัดนี้พี่น้องก็ฟ้าวเอาไปขายพออย่างเดียวอีกบ่กี่มื้อก็ต้องให้ใช้เงินคันเฮาสิเอาไปถ้าว่าอีกใกล้ๆลูกสิเปิดเทอมจั่งเอาทองไปขายก็แฮงสิได้น้อยในความคิดว่าก็แฮงสิได้น้อยเพิ่นว่าเพราะมันมีข่าวลือว่ามันสิลงเด้มันแฮงสิได้น้อยนั่นแหละพี่น้องสาเหตุของมันเฮาอย่าสิไปโทษแต่คนที่เขาเจ้าเอาไปขายว่าเขางูเขาอิหยังอย่างเดียวพี่น้องเฮาต้องเบิ่งนำจริงๆชาวบ้านตาสีตาสาบางทีก็เข้าบ่ถึงสื่อมีแต่ข่าวลือข่าวต่อข่าวอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องบางทีเขาอาจสิเป็นผู้เสียสละในครั้งนี้ก็ได้เพื่อเฮ็ดให้คนลาวเฮาอยู่ในประเทศอาจสิมีอยู่มีกินก็ได้เด้พี่น้องอาจสิอืมเศรษฐกิจบ้านเมืองอาจสิฟื้นโตขึ้นมาตรงที่เขาเจ้าได้ทองตรงจุดนี้ไป <laughs> นี่คือความสงสัยของบ่าวพันธุ์เด้อันนี้กับเฮาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องบางทีบ่าวพันธุ์อาจสิเว้าผิดก็ได้ก็นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่เฮ็ดให้คนลาวแห่เอาทองไปขายในครั้งนี้ก็เนื่องจากมีคนปั่นแล้วก็มีคนมาปล่อยข่าวลือว่าทองสิลงเงินสิลงแต่ที่จริงอ่ะทองให้มันลงจริงเนาะพี่น้องทองให้มันลงจริงตามตลาดตามประเทศเพื่อนบ้านนี่ยังเขาเจ้ามันก็ลงจริงแต่ว่ามันบ่ได้ลงแบบโอเวอร์คือประเทศลาวเลยประเทศลาวนี่มันลงแบบโอเวอร์มันลงแบบผิดปกติเกินไปนะพี่น้องก็นี่แหละเฮาก็บ่ต้องไปโทษเขาเจ้าหรอกก็เจ็บโตกันไปหลายคนเนาะพี่น้องก็คือว่าพันว่าเนี่ยชาวบ้านทั่วไปนี่ก็บ่ได้มีมากมายดอกพี่น้องเอามาขายบางคนก็อาจสิต้องการใช้เงินอยู่แล้วแหละบ่แม่นว่าเอามาขายเพื่อเอามาขายว่าอยากได้เงินเอามาเก็บไว้ดอกพี่น้องเท่าที่ว่าพันสังเกตเห็นก็ได้ก็ส่วนมากก็สิคือว่าพันว่าเนี่ยจำเป็นสิใช้เงิน ก็ย้านว่าคันบ่เอามาขายในมื้อนี้ก็ย้านว่ามื้อต่อไปมันสิลงหลายกว่านี้ก็นั่นแหละพี่น้องก็เลยต้องเอาไปขายเพราะว่าอาจสิมีความจำเป็นสิใช้เงินใช้ทองอย่างเช่นเดี๋ยวลูกก็เปิดเทอมบางคนก็อาจเดี๋ยวสิไปซื้อหันซื้อนี่อิหยังประมาณนั้นแหละพี่น้องมันก็เลยเกิดเป็นการบุญขายทองมันก็มีทั้งคนไปซื้อแล้วก็คนไปขายนั่นแหละในมื้อนั้นก็หลายมันก็ได้หลายบางคนเขามีเงินผู้ที่เขามีหัวคิดการค้าในมื้อนั้นน่ะเขาก็ไปซื้อในขนาดตาสีตาสาชาวบ้านทั่วไปนี่เขาปล่อยข่าวลือมานี่เอาไปขายเนาะพี่น้องก็นี่แหละการขายทองของคนลาวในครั้งนี้ก็บ่าวพันเชื่อว่ามันมีอีหยังอยู่เบื้องเนื้อเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องหลังแต่ก็บ่เป็นหยังบ่าวพันมองเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดสิ่งที่เขาเจ้าขายในมื้อนั้นน่ะบ่าวพันมองว่าเออเขาเจ้าเป็นผู้เสียสละก็แล้วกันเป็นผู้เสียสละเพื่อชาติเพื่อชาติบ้านเมืองเนาะพี่น้องเพื่อเอาทองตรงส่วนนี้ไปอุดไปกระตุ้นอีหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้องก็คือปัญหามันก็แนวนี้แหละพี่น้องมันก็มีทั้งมีคนได้ประโยชน์มันก็ต้องมีคนเสียประโยชน์เนาะพี่น้องบางสิ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันก็แลกมาโดยความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างก็แลกได้มาโดยความสูญเสียความเจ็บปวดอีหยังพวกนี้แหละมันก็รสชาติของชีวิตมนุษย์เฮาเนาะพี่น้องมันบ่มีอีหยังที่แบบว่าต้องสวยหรูต้องแบบเรียบง่ายทุกสิ่งทุกอย่างไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องการใช้ชีวิตของมนุษย์ก็มันก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องอยู่ที่ว่าถ้าไผเชื่อคนง่ายไผอ่อนไหวง่ายก็สิกลายเป็นเหยื่อของคนฉลาดของคนที่เขาเจ้ามีหัวคิดธุรกิจอิหยังพวกนี้แหละก็นี่แหละก็ฝากเตือนสังคมลาวเฮาเนาะครั้งนี้ก็ถือว่าฝากเป็นบทเรียนก็แล้วกันเนาะมันคือว่ามันเป็นบทเรียนในชีวิตของเฮาคนเฮาคันบ่เคยเฮ็ดหยังผิดพลาดนั่นคือคนบ่เคยก้าวเดินออกจากบ้านออกจากเรือนเนาะพี่น้องการที่เฮาสิสะดุดล้มแล่นล้มอิหยังประมาณนี้เฮาย่อมมีอิหยังสักอย่างมาบันดลบันดาลใจเฮาเพื่อเฮ็ดให้เฮาแล่นแล้วเฮาสะดุดล้มได้